เรียกว่าหวานขึ้นทุกวันสำหรับนักแสดงมากความสามารถอนันดา เอเวอร์ริ่งแฮม และแฟนสาวดีไซเนอร์สุดแซ่บณัฐ ณิชชา ล่าสุดทั้งคู่ได้เดินทางไปเที่ยวเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานี เจ้าตัวเผยบรรยากาศดีมากสงบไม่วุ่นวาย ยิ่งไปกับคนรู้ใจก็ยิ่งแฮปปี้ มีรูปสวยๆออกมามากมาย แต่ก็ไม่ได้คิดถึงว่าจะเก็บไว้เป็นภาพพรีเวดดิ้งนะคะส่วนเรื่องแต่งที่หลายคนเชียร์ก็เป็นเรื่องดี ถามว่ากดดันไหมก็ไม่ได้กดดันเท่าไหร่ ตอนนี้ก็ขอไปตามขั้นตอน ยิ่งถามเรื่องแต่งงานก็ยิ่งเขิน ยอมรับคนนี้เป็นผู้หญิงคนแรกที่อยากแต่งงานด้วย
คุณแฟนเขาก็เป็นคนที่อินกับเรื่องของดีไซน์เรื่อง photography เรื่องถ่ายรูปก็เลย ในเวลาว่างเราก็ถ่ายรูปกันนะฮะ
เก็บไว้เป็นพรีเวดดิ้งอะไรอย่างงี้มั้ย
ไม่ได้ขนาดนั้นนะฮะส่วนเรื่องของ pre wedding ก็พูดตรงๆคืออาจจะรู้สึกเขินหน่อย ถ้าสมมติว่า
เราต้องเป็นแบบนั้น
เราจะทำสไตล์นั้นนะฮะคือถ้าเราจะทำอะไรอย่างนั้นผมว่ามันไม่น่าจะเป็นอย่างนี้นะฮะ
จะเห็นเพื่อนมาแซวเลยว่าแบบมาเชียร์มาแต่งเลยแต่งเลยอะไรอย่างงี้กันคงกัน
ก็เป็นเรื่องที่คุยกันไว้ฮะแต่ว่าก็ ทุกอย่างก็มีเวลาของมันฮะ
ปีหน้าเลยไหม ลุ้นไหมลุ้นได้ไหมคะปีหน้า
ก็ ไม่รู้ฮะคือมันยัง
กาเกณฑ์
คือมัน มีหลายอย่างที่เราต้องคุยกัน
เรื่องลูกยังเหมือนเดิมไหมคะ
ก็เหมือนเดิมฮะคือให้พูดว่าไงดีคือไม่ได้ทั้งผมกับนั้นนี่คือไม่ได้คิดว่าคำว่าครอบครัวนี้จำเป็นที่จะต้องมีลูก ซึ่งทางครอบครัวผมทางครอบครัวเขาก็ค่อนข้าง ให้พื้นที่สำหรับเราทั้งคู่ที่จะ ใช้ชีวิตอย่างที่เราต้องการกัน
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆ อีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ